วันนี้นะคะจะมาทดสอบการทำงานของ Cat รุ่น สามหนึ่งสอง ดี ให้ชมกันโหคันนี้สวยเตะตามากๆนะคะ เป็นรถที่นำเข้ามาจากญี่ปุ่น มาพร้อมกับกล้องมองหลังเลย แล้วก็ชั่วโมงทำงานน้อยด้วยด้วยเอ่อชั่วโมงทำงานน้อยด้วยนะคะ <laughs> ก็คืออยู่ที่ ห้าพันสองร้อย กว่าชั่วโมงเท่านั้นนะคะ แล้วก็เป็นรถปี สองพันสิบสาม เรียกว่าใครชอบแบบเนี้ยบๆคันนี้ก็คือเนี้ยบจริงๆนะ สามหนึ่งสอง ดี สวยมากๆ เดี๋ยวให้ช่างทดสอบการทำงานให้ดูกันเลยนะ สเปคของรุ่นนี้นะคะก็คือน้ำหนักรถเนี่ยอยู่ที่ สิบสองจุดห้า ตันนะคะ เป็นแบ็คโฮไซส์ สิบสอง สิบสาม ตันนั่นแหละ วางเป็นเครื่องยนต์ Cat C สี่จุดสอง นะคะ แปดสิบเก้าจุดแปด แรงม้า เดี๋ยวทดสอบการทำงานให้ดูกันเลยสวยเนียบชั่วโมงน้อยนะคะ คันนี้ Cat สามหนึ่งสอง ดี จากญี่ปุ่น นี่เดี๋ยวไปชมความเนียบรอบๆคันกันเลยนะคะ สวยมากๆเลย ใครชอบสไตล์แบบนี้นะคะ ถูกใจแน่นอน ใครอยากจะมาดูตัวจริงนะคะ อยากจะมาทดสอบด้วยตัวเอง พี แอนด์ พี ถนนบางนาตราด กมสามสิบเอ็ด ฝั่งขาเข้ากรุงเทพ เปิดให้บริการกันทุกวันเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวพาไปดูในห้องเก๋งกันด้วย เดี๋ยวนะ ขอเอาอันนี้ออกนิดนึงชึบนี่นะคะ สวยงามทั้งภายนอกภายในเลย เดี๋ยวใครสนใจมาเจอกันได้ที่ พี แอนด์ พี นะคะ